อันหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในเรื่องของการรักษาโรคก็คือเรื่องของความเชื่อนั่นเอง เราต้องมีความเชื่อและความไว้วางใจในพระเจ้า แต่ว่าบางคนก็มีความเชื่อเต็มที่จริงๆ แต่ก็ไม่ไม่ใช่ทุกคนที่มีความเชื่อเต็มที่จริงๆเนี่ยจะหายหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ในจากประสบการณ์ของผมนะครับ สาเหตุบางอย่าง ในยากอบก็บอกว่าให้สารภาพบาปต่อกันและกัน และอธิษฐานเพื่อกันและกัน เพื่อท่านจะพ้นโรคภัย อุปสรรคบางอย่างก็เกี่ยวกับเรื่องของความผิดบาป ที่จะต้อง เอ่อมีการ สารภาพต่อพระเจ้า เพื่อจะเคลียร์สิ่งเหล่านั้นออกไป แล้วการรักษาก็เกิดขึ้น อันนี้ก็มีนะครับ บางรายที่ที่ประสบการณ์ของผมนะครับ ก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของวิญญาณนะครับ เรื่องวิญญาณชั่ว เหมือนที่อาจารย์ธงชัยบอกว่าเออมารก็มาทำให้โยบเจ็บป่วย อันนี้ก็มีมีประสบการณ์ก็คือจัดการกับเรื่องของวิญญาณที่มารบกวนต่างๆ และเมื่อจัดการได้โรคภัยก็หายนะครับ ก็จากประสบการณ์ มารวิญญาณชั่วนี่ก็ทำให้ร่างกายของมนุษย์เนี่ยผิดปกติได้นะ มันก็จัดการมัน เอ่อเราก็ต้องวิเคราะห์ แล้วก็ต้องดู นะในเรื่องเหล่านี้ แต่ว่า ไม่มีใครมีคำตอบที่แบบฟันธง ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าร่างกายของคนเนี่ย แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็รายละเอียดก็แตกต่างกันไป ซึ่ง มันก็ เราไม่สามารถจะสรุปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องนี้จากประสบการณ์ของผมนะครับ แล้วก็ ไม่สามารถมีสูตรตายตัว ที่สามารถบอกได้ว่านี่คือสูตรสำเร็จว่าต้องหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หายโรคนะครับ เพราะว่าแต่ละคนนั้น มันแตกต่างกันไปในรายละเอียด เพราะเรื่องนี้เราก็ต้องเดินด้วยความเชื่อและความไว้วางใจในพระเจ้า แต่รู้อย่างหนึ่งคือว่า พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมเรื่องการหายโรคเนี่ยเอาไว้ให้กับเราในพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ แต่ใครจะได้ในลักษณะอย่างไร นะอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะฟันธงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปนะครับพอดีผมก็มีพี่ชายกับพี่สาวเป็นหมอด้วยนะครับ ก็เคยได้คุยกัน แล้วเขาก็บอกเหมือนกันว่าแม้แต่ในท่ามกลางหมอเองเนี่ยก็ไม่สามารถฟันธงได้เหมือนกัน เพราะว่าการรักษา บางคนรักษาแบบนี้หาย แต่ว่าคือโรคเดียวกันเนี่ยและเอาวิธีการเนี่ยไปรักษาอีกคนหนึ่งไม่หาย <laughs> คือมันยังคงเป็นอะไรที่เป็นปริศนานะครับ ที่ไม่มีใครสามารถ มีคำตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในมือได้ ผมก็เลยสรุปว่าเรื่องนี้เราพึ่งความเชื่อวางใจพระเจ้า และพึ่งในพระคุณของพระเจ้า แล้วก็ ทำดีที่สุดเต็มที่ แล้วก็มอบ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั้น ให้ ให้กับพระเจ้านะครับ